เราจะประกาศวันที่ 16 ตุลานี้นะครับก็จะปรับพื้นที่ใหม่จากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดสีแดงเข้ม 29 จังหวัดเหลือ 23 จังหวัด พื้นที่ควบคุมสีแดงธรรมดาจาก 37 ก็จะเหลือ 30 พื้นที่ควบคุม 11 จังหวัดก็จะเป็น 24 จังหวัดสีส้มจะเยอะขึ้นนะครับ แล้วส่วนของสีเหลืองและสีเขียวก็ยังคงไม่มีอยู่เหมือนเดิม คราวนี้พอมีการประกาศตรงนี้นอกจากประกาศลักษณะของพื้นที่ที่ปรับเปลี่ยนไปแล้วมาตรการในการควบคุมป้องกันพื้นที่ก็เปลี่ยนไปด้วยครับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดใน5กิจการกิจกรรมนี้นะครับอันแรกก็คือห้ามออกนอกเคหสถาน จากเดิม 4 ทุ่มถึงตี 4ก็เป็น 5 ทุ่มถึงตี 3นะครับ ร้านสะดวกซื้อขยับไปเป็น 4 ทุ่มครับต้องผ่านความเห็นชอบ ในเรื่องของการเปิดบริการเครื่องเล่นแล้วก็สวนสนุกนะครับอันนี้ แล้วก็ เรื่องกิจการกิจกรรมอื่นๆที่กำหนดเวลาเช่นธุรกิจโรงภาพยนตร์นะครับอันนี้ก็ ไปได้ถึงนู่นฮะ4 ทุ่มเลยนะครับ แต่เน้นย้ำเรื่องของการป้องกันโรคอย่างดีนะครับสถานดูแลผู้สูงอายุจากเดิมนี่เอาเฉพาะผู้อยู่ประจำแต่ตอนนี้ให้คนที่ รับคนที่เดินทางไปกลับในแต่ละวันได้นะครับอันนี้ต้องผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดด้วยนะครับขนส่งสาธารณะทุกประเภทนะครับเดิมให้ความจุแค่ 75% ตอนนี้ปรับเพิ่มได้นะครับแต่ต้องดูความสามารถของยานพาหนะแล้วก็คณะกรรมการควบคุมกำกับด้วย อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของศูนย์แสดงสินค้าสถานที่จัดประชุมงานเลี้ยงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับทั้งในโรงแรมทั้งในห้างสรรพสินค้าเปิดได้ครับจำกัดจำนวนคนไม่เกิน500คนนะครับ แล้วก็ เว้นระยะห่างนะครับจัดเลี้ยงอาหารแบบแยกชุดกันไม่ปนเปื้อนไม่มีการใช้ อาหารร่วมกันตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยนะครับสวมหน้ากากอนามัยตลอดใช้เวลาไม่เกิน2ชั่วโมงนะครับแล้วก็เปิด ดำเนินการได้ตามปกติไม่เกิน4ทุ่มนะครับแต่ที่สำคัญต้องขออนุญาต คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดหรือกทมนะครับกรณีที่เกิน50คน อันนี้เป็นมาตรการเพื่อที่จะได้รับทราบว่าในรายละเอียดท่านได้ มีการใส่ใจกับกิจการกิจกรรมที่ท่านจะจัดงานไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานงานเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่นะครับต้องผ่านการขออนุญาตนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ ส่วนทุกพื้นที่ครับมีอะไรบ้างที่เราปรับมาตรการ เรื่องของ ศูนย์การค้านะครับ ห้างสรรพสินค้า community mall นะครับจากเดิมเนี่ยเรื่องของเครื่องเล่นตู้เกมร้านเกมเนี่ยตอนนี้เปิดได้แล้วนะครับ แล้วก็ที่เล่นเป็นรายบุคคลหรือแข่งเป็นคู่เท่านั้นนะครับสวมหน้ากากตลอดเวลาแต่ว่าก็ยังคงไม่ให้เปิดอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดไว้อยู่นะครับส่วนสวนน้ำสวนสนุกในทุกพื้นที่เนี่ยยังไม่เปิดนะครับเรื่องของการจัดกิจกรรมรวมกลุ่มกันนะครับอันนี้ขยายจำนวนคนได้ ขยับเพิ่มขึ้นนะครับ สถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะนะครับ จากเดิม อันนี้ยังเป็นเรื่องที่จะยังไม่ได้ให้เปิดอยู่นะครับ ก็ยังต้องขอ ให้มีการเตรียมการไว้ก่อน